เลยค่ะ กำลังกรอบๆ สาวแหล่ก็สิตักออกเลยนะจ๊ะนี่ เบิ่งค่ะ เหลืองๆ สวยๆ เลยค่ะพี่น้อง หมู่เจ้าเห็นบ่นี่ สวยคักค่ะนี่ กรอบๆ นะคะนี่ เดี๋ยวสาวแหล่สิซิมให้เบิ่งค่ะ สาวแหล่ก็สิตักพักไว้เนาะค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง จุงกะสวัสดีแม่เอาบองโปนกรุบกรุบคะเนียเนาะจ้ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะ กับสาวแหล่บ้านๆ หน้าบ้านๆ คือเก่า สาวแหล่ได้หยังมาให้เบิ่งอีกคะนี่ อันนี้เป็นขาเห็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขาเห็ดที่สาวแหล่เอามาล้างแล้วก็ฉีกไว้แล้วเนาะค่ะ ได้บักอย่างหลายเลยค่ะ นี่ ถาดหนึ่ง ถาดบักใหญ่ อันนี้ก็เป็นขาหนึ่ง อันนี้ก็เป็นดอกตุ่มๆ สาวแหล่สิเอาแช่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ อัดฟรีซไว้ อันนั้นก็สิเป็นเห็ดเหลืองเพิ่งล้างเสร็จเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกค่ะ เป็นดอกเพิ่นเนาะค่ะ หั่นๆ สาวแหล่หั่นเป็นแบบนี้ไว้ สาวแหล่สิเอาไปตากแดดเนาะค่ะ นี่ ได้คุถังหนึ่ง คุถังหนึ่ง นี่ค่ะ จานบักใหญ่ อันนี้ก็ถาดบักใหญ่ สองถาดเนาะค่ะ ขาเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ ขาเห็ด สาวแหล่สิมาเฮ็ดเมนูหยังให้เบิ่งคะ สาวแหล่สิมาเฮ็ดเมนูทอดเห็ดผึ่งหวานทอดกรอบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทอดได้ทั้งดอก ทอดได้ทั้งขาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีอีหยังแน่คะ เดี๋ยวสาวแหล่สิพาไปเฮ็ดเลยค่ะ เนาะค่ะ ว่ามีอุปกรณ์หยังแน่ ส่วนที่เหลือสาวแหล่ก็สิเอาไปตากแห้งไว้กินโดนๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ ไปกันค่ะ ไปเบิ่งว่าสาวแหล่สิเฮ็ดเมนูใดให้เบิ่งนะจ๊ะ อุปกรณ์การเฮ็ดเฮาบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง มีน้ำมัน มีน้ำมันกับแป้งอเนกประสงค์นะคะ แป้งเฮ็ด แป้งข้าวสาลี แป้งทั่วไปนะคะ แป้งอเนกประสงค์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ มีแค่นี้แหละ ไปเฮ็ดกันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะ อันดับแรกเฮาก็ตั้งกระทะเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟแรงสุดเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปเลย เมนูนี้เป็นเมนูที่พ่อบ้านชอบมาก เป็นเมนูที่ผู้ชายชอบหลายพี่น้องคะ มักแฮง เฮ็ดแนวใดให้กินก็บ่กิน คันเฮ็ดแนวนี้กินค่ะ กินได้หลายพร้อมค่ะ เนาะค่ะ รอน้ำมันร้อนค่ะ แล้วเราก็ไปเตรียมเห็ดกันเลยค่ะ ระหว่างที่รอน้ำมันร้อนนะจ๊ะพี่น้องคะ ระหว่างที่รอน้ำมันร้อน เราก็เอาขาเห็ดของเฮาค่ะพี่น้องคะ ขาเห็ดของเฮาที่เฮาฉีกลงไปนะคะ นี่ ใส่ไปในถ้วยหรือในกะละมัง เพื่อที่จะผสมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป เฮาฉีกไว้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้สาวแหล่ฉีกไว้แล้ว ฉีกไว้ตั้งแต่มาถึงเนาะค่ะ มาถึงปุ๊บก็ล้างแล้วก็ฉีกเลยค่ะ แล้วก็ใส่แป้งค่ะ ใส่แป้งอเนกประสงค์นี่แหละ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่ไป ใส่ไป เพราะว่าเวลาเฮาคลุกน่ะ เวลาเราคลุกน่ะ ว่าแป้งมันติดเนาะจ้ะ เฮ็ดคือเฮาทอดอันนั้นเลยค่ะ สาวแหล่เอามาดัดแปลงเฮ็ดเหมือนเราทอดอันอิหยัง หอมนะคะ หอมเจียวนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าเมนูนี้อันผู้ชายมัก สาวแหล่คิดได้ว่าผู้ชายมักหอมเจียว สาวแหล่ก็เลยเอามาดัดแปลงเฮ็ดเอา เพิ่นมักอีหลีค่ะ เพิ่นกินหลายคักพร้อม คันแม่นหาเห็ดนี่ได้ขาเห็ดนี่ เพิ่นมักค่ะ นี่ค่ะ พอคลุกแป้งแล้วเนาะค่ะ รอทอดค่ะ รอน้ำมันฮ้อน รอกระทะฮ้อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง พอกระทะเริ่มฮ้อนนะจ๊ะ พอกระทะเริ่มร้อนเนาะค่ะ พอกระทะเริ่มฮ้อน เฮาก็เอาเห็ดลงไปทอดเลยค่ะพี่น้องคะ ตอนอันเอาเห็ดใส่ลงไปทอด สาวแหล่ลืมกดเล่นวิดีโอค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เห็นตอนที่เอาเห็ดลงไปทอดค่ะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็ค่อยๆกลับเพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะ ค่อยๆกลับเนาะค่ะ ค่อยๆคนนิดนึงนะคะ ขยับเพื่อเขาให้เพิ่นเปลี่ยนด้านเนาะจ้ะ ค่ะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ สีเริ่มเหลืองสวยแล้วค่ะพี่น้องคะ นี่ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เริ่มเหลืองแล้ว รอเพิ่นเหลืองอีกจักหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นเหลืองอีกนิดนึงนะคะ เนี่ย เสียงกรอบๆแล้วค่ะ ครึกๆๆๆ แล้วเวลาเฮาโดนเพิ่นเนาะค่ะ นี่ นี่ รอเพิ่นเหลืองอีกนิดนึงจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง กำลังเหลืองสวยเลยค่ะ สวยเลยนะคะ สีสันแบบนี้กำลังเหลืองสวยน่าทานเลยค่ะ กำลังกรอบๆ สาวแหล่ก็สิตักออกเลยนะจ๊ะนี่ เบิ่งค่ะ เหลืองๆ สวยๆ เลยค่ะพี่น้อง หมู่เจ้าเห็นบ่นี่ สวยคักค่ะนี่ กรอบๆ นะคะนี่ เดี๋ยวสาวแหล่สิซิมให้เบิ่งค่ะ สาวแหล่ก็สิตักพักไว้เนาะค่ะ ตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเนาะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ภาชนะคลุมไว้ ปิดฝาให้เรียบร้อย เพื่อให้ความกรอบยังอยู่นะจ๊ะ ให้ได้กินได้หลายมื้อ 2-3 มื้อก็ยังกินได้ค่ะพี่น้อง ยังกินได้หลายมื้อเลยค่ะ คันเฮาเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะ นี่ อันนี้คือเป็นเมนูที่ผู้ชายชอบมาก เดี๋ยวสาวแหล่สิทอดอีกรอบนึงนะจ๊ะ สิใส่อีกรอบนึง นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ เปิดไฟ เราก็เปิดไฟเร่งไฟแรงๆ สุดเลยเด้อค่ะพี่น้อง เร่งไฟแฮงสุดเลยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป ที่เฮาคลุกไว้แล้ว เห็ดที่เฮาคลุกไว้ค่ะ ใส่ลงไปทอดเลย ไฟแรงสุด พอเฮาใส่เห็ดเสร็จแล้ว เฮาก็จั่งเบาให้เหลือไฟกลางเด้อจ้ะ ให้เหลือไฟกลางนะจ๊ะ เวลาเราทอดเสร็จแล้ว ใส่ลงไป นี่ค่ะ แล้วก็คนเขานิดนึงเพื่อที่จะให้เขาแตกตัวนะคะ เพื่อที่สิให้เพิ่นทอดได้ทั่วๆ นะคะ นี่ คนนิดนึงนะคะ แล้วเหลือก็ลดไฟกลางค่ะ ให้เหลือไฟกลางนะจ๊ะ มาจ้ะ สาวแหล่สิซิมให้เบิ่งว่าเพิ่นสิกรอบส่ำใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฟังเสียงเด้อ เดี๋ยวสาวแหล่สิหยิบมาซิมให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่เนาะค่ะ นี่ ที่สาวแหล่อันตักขึ้นหว่างหนึ่ง สาวแหล่สิซิมให้เบิ่งเด้อ แซ่บ นิ่มๆ ค่ะพี่น้อง เป็นแบบนี้เด้อจ้ะ กรอบๆ เห็นไหมคะ กรอบๆ ค่ะ กินกับอันน้ำจิ้มไก่พี่น้อง แฮงแซ่บ กินคู่กับน้ำจิ้มไก่ยิ่งอร่อยค่ะ กรอบๆ นิ่มๆ นี่ไง คันแม่นชิ้นใหญ่เนี่ยก็จะนิ่มข้างในกรอบข้างนอกค่ะ แซ่บ แซ่บค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวสาวแหล่ขออนุญาตทอดให้แล้วเด้อจ้ะ กรอบดีค่ะ แซ่บ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นขาเห็ดเผิ้งหวานที่ทอดกรอบแล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสาวแหล่สิมาซิมให้เบิ่งเนาะจ้ะ แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวสาวแหล่สิมาซิมให้เบิ่งเนาะค่ะ กินคู่กับอันน้ำจิ้มไก่แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อ กรอบกรอบ พอเฮาทิ้งไว้ให้มันเย็นแล้วจะกรอบค่ะ กินคู่กับน้ำจิ้มไก่ แซ่บค่ะ แซ่บ กรอบค่ะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยู่ยุโรปอะ ช่วงหน้าเก็บเห็ดเนาะค่ะ เห็ดออกหลายๆ จังซี้เนาะ แซ่บค่ะ กรอบๆ เมนูกินเล่นได้ กินอีหลีก็ได้ กินเล่นก็ได้พี่น้อง <laughs> เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีเนาะจ้ะ แซ่บคัก แซ่บค่ะ ผู้ชายบ้านนี้มักกิน เพิ่นก็จะออกกรอบๆ แซ่บจ้ะพี่น้อง ไปก่อนละค่ะ จุ๊บๆ จับๆ จวบๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ๊ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายค่ะ